STEVE MADDEN เปิดแฟล็กชิพสโตร์ใหญ่ที่สุดในไทยพร้อมเปิดคอลเลกชัน สองพันยี่สิบสาม ชวนขาช็อปเปิดประสบการณ์ใหม่ตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดขายโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์จะพาคุณผู้ชมมากันที่แฟล็กชิพสโตร์ STEVE MADDEN ที่ชั้น สอง ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดกันค่ะ งานนี้ขาช็อปสายแฟชั่นทั้งหลายต้องไม่พลาดที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ พร้อมอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆของรองเท้ากระเป๋าแบรนด์ STEVE MADDEN กันค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากนายดีพักโทมา ผู้จัดการทั่วไปประจำประเทศไทย บริษัท Map Active a d i p e r Casa จำกัดค่ะ พร้อมด้วยคุณปานีสุริยาพร ผู้จัดการฝ่ายบริหารกลุ่มผลิตภัณฑ์บริษัท Map Active a d i p e r Casa จำกัดค่ะ ร่วมพูดคุยในรายละเอียดของการเปิดแฟล็กชิพสโตร์สาขานี้ นอกจากนี้บรรยากาศภายในร้านยังมีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์สายแฟชั่นทั้งหลายที่มาร่วมเปิดประสบการณ์ในการช็อปรองเท้าสำหรับคอลเลคชันของ STEVE MADDEN สามารถ Mix and Match ได้หลายโอกาสค่ะ เจาะกลุ่มสุภาพสตรีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะมียอดขายเติบโตได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ตั้งเป้ายอดขายโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับคอลเลคชัน สองพันยี่สิบสาม นำเสนอดีไซน์ที่เรียบง่าย แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ STEVE MADDEN โดยใช้โทนสีอบอุ่นเข้าถึงง่าย เป็นไอเทมที่สามารถใส่ได้ในทุกวันค่ะ และในช่วงเปิดแฟล็กชิพสโตร์สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษรอให้ขาช็อปสายแฟชั่นนิต้าทั้งหลายได้มาช็อปกันอีกด้วยค่ะ เราไปฟังผู้บริหารของ STEVE MADDEN ค่ะ พูดถึงการเปิดแฟล็กชิพสโตร์แห่งนี้กันเลยค่ะ
กับการเปิด flagship store ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่นะคะ เราก็มี ภายใต้คอนเซปต์ใหม่นะคะ ที่เรียกว่า Luxury Modern Luxury ที่ตกแต่งร้านด้วยสีโทนอ่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้ ด้วยสีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสี rose gold อะค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของสินค้านะคะ flagship store เนี่ยเราก็มี Product ที่มีความหลากหลายตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ สินค้าเราเนี่ยก็มีทั้งในรูปแบบของรองเท้า category รองเท้า แล้วก็กระเป๋านะคะ ซึ่งในซีซั่นหน้าเนี่ยเราก็จะมี Exclusive สำหรับที่ Flagship Store ให้ลูกค้าเข้ามาอัปเดตสินค้าใหม่ๆสำหรับที่นี่ได้ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยกระเป๋าก็เป็น section หนึ่งที่ลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจเป็นแฟชั่นใหม่นะคะ ผู้หญิงทุกคนเนี่ยวันเอ่ออย่างในตู้เสื้อผ้าต้องมีกระเป๋าอย่างต่ำห้าใบแน่นอนนะคะ แล้วก็เทรนด์แฟชั่นมาใหม่ๆ ซึ่งเรามองเห็นโอกาสตรงนี้ในการขยายธุรกิจนะคะ เราก็มีเพิ่มลายของ Product ของรองเท้าของกระเป๋าเพิ่มขึ้น แล้วก็ขยายเข้าไปในสาขาใน department store เพิ่มมากขึ้น ถ้าเป็น flagship store เนี่ยมีที่นี่ที่เดียวค่ะ แล้วก็มีเปิดเป็น store อีกสองสาขาค่ะ
So this is uh, Steve Madden brand was founded. Steve Madden brand was founded in nineteen ninety in New York, and since then it has consistently grown to be a fashion brand admired by the youth all over the world. We launched this brand in Thailand in twenty eighteen with our flagship, with our launch, uh, and now we are coming up with our flagship store, the F-, uh, Monostore. This is our third store in Thailand. This is a flagship. It is done on the latest concept for Steve Madden, which is being rolled out globally. A lot of exclusive collections across fashion, footwear, and handbags category. And it's a brand that resonates with the youth of the country, and we are very sure, uh, Thai customers will love the brand in Thailand.
Steve Madden เนี่ยนะคะก็เป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกานะคะ แล้วก็ให้ความให้ได้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดี ที่นี่เนี่ยเป็น flagship store สาขาแรกของแบรนด์ Steve Madden นะคะ ซึ่งเราก็มองเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจของทั้งในกลุ่มทั้งรองเท้า แล้วก็กระเป๋าเพิ่มขึ้นค่ะ กลุ่มลูกค้าพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนไปนะคะ มีการเดินช้อปปิ้งข้างนอกนะคะ เราก็เห็นโอกาสตรงนี้ flagship store ที่เนี่ยเราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าไลฟ์สไตล์ลูกค้าที่เปลี่ยนออกมาวันเสาร์อาทิตย์ออกมาช้อปปิ้งทานข้าว แล้วก็ช้อปปิ้งสินค้าไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะมีเปิด store เพิ่มขึ้นนะคะที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะในเดือน สิบเอ็ด ในขณะที่ปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีขยายธุรกิจเปิดช็อปเพิ่มขึ้นอีกสอง store เราจะเปิดเพิ่มอีกสองสาขาค่ะในปีหน้า ตอนนี้นะคะสินค้าใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้สินค้าได้ลองผลิตภัณฑ์ของเรา เพราะว่าต้องบอกว่านอกจากความเป็นแฟชั่นของสินค้าแล้วเนี่ยการใส่รองเท้า Steve Madden เนี่ยใส่สบายไม่เมื่อย เป็นผู้หญิงทุกคนบางคนเวลาลองรองเท้าบางแบรนด์เนี่ยใส่แล้วจะเมื่อยมาก แต่สำหรับ Steve เนี่ยต้องบอกว่าสวยและไม่เมื่อยนะคะ
I think for the brand, this is the brand that resonates with the customer's choice. The collections are very vibrant, uh, and it is coming directly from the fashion hub of the world, New York. So if you are looking forward for a, a very fashionable statement, for the nightlife, for the party, uh, even for some modest collections, it is a brand for you to have. And we are looking forward to a great success in Thailand.
ก็ Steve Madden เป็นสินค้าที่เรียกว่าก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่นี่นะคะ เรามีความหลากหลายในเรื่องของ dress party นะคะ ซึ่งก็คิดว่าวันนี้ที่เรามาแล้วเราเปิดตัวที่นี่เนี่ยลูกค้าก็น่าจะได้รับได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดีขึ้น